คือพลอยรุ่งเพชรน้ำเงินคมเพชรเล็ก วันนี้ขอบคุณแฟนบัตรแฟนมวยนะครับที่ดาวโคราชป๋าเทิมพรนราวัฒน์ เอาดูครับแฟนมวยวันนี้มาเยอะเลย
ยกที่หนึ่งครับ นี่คือการถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการ มุมแดงนี่จากโนนสูงนะบริษัทชุมพวงว่า แหม พุทธวางยาวๆมาแล้วครับ พลอยรุ่งเพชร คมเพชรเล็ก
นะครับ5ยกนะครับ จากคู่นี้ไป10คู่รวดนี่5ยกนะครับแฟนมวยครับ แดงคือพลอยรุ่งเพชรน้ำเงินคมเพชรเล็กขวากับขวากับขวาครับดูครับจิ้มขวาแล้วคุณต้อง
อาวุธทั้งคู่ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ
นี่ครับ
อาวุธคมคม
เจน้อยปากช่องลุกแล้วลุกแล้ว นี่นะครับ แม่ไปตัดสินคู่เกียงดาวด้วยคู่ดังเลยอาจารย์ชัชวาลเอาดูบัตรขวามาทีหนึ่งคมเพชรเล็ก
สองครับ
แจ้งไปยังมวยถ่ายทอดนะคุณก้องกำนันให้เตรียมตัวเลยนะครับทุกคู่เลย
เรียงครับเรียงมาแล้วเรียงลงมาเลยไม่สลับนะครับ ดูตามโปรแกรมในแถบดำๆข้างล่างอะไรคือมวยถ่ายทอด
นี่ครับ
โอ้ยโดนหมัด
จิ้มขวาแล้วครับคมเพชรเล็ก
คมเพชรเล็กแม่ อาวุธ จังหวะยังขาดเกินครับพลอยรุ่งเพชรหลุดมาอะไรหลวมมาแล้วก็โดนอย่างนี้ครับ มาแล้วคมเพชรเล็ก เตะตัดล่าง พลอยรุ่งเพชรเสียจังหวะไปอีกแล้วครับ
แม่ต่อเนื่องต่อเนื่อง
อีกแล้วครับเตะตัดล่างโอ้ยเกม